สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งจะพาทุกคนมาดูแลผิวหน้าเหมือนเดิมนะคะค่ะพึ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่แบบว่าช่วยให้ผิวขาวใสนะคะและไม่มีรอยตีนกาและที่สำคัญนะคะช่วยยกกระชับผิวหน้าให้ดูเต่งตึงนะคะไม่หย่อนไม่คล้อยนะและที่สำคัญนะคะยังช่วยลดจุดด่างดำนะและก็เผยผิวให้สว่างกระจ่างใสลดผื่นนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามันมีส่วนผสมอะไรตัวแรกนะคะทุกคนตัวแรกก็คือว่านหางจระเข้ค่ะทุกคนค่ะตัวนี้แน่นอนค่ะถ้าทำสูตรนี้เป็นประจำนะคะทุกคนมันจะทำให้หน้าเราขาวเชื่อหรือไม่ว่าว่านหางจระเข้ถ้าใช้เป็นประจำมันทำให้ผิวหน้าเราขาวได้ด้วยนะอืมจริงๆค่ะทุกคนค่ะ และตัวต่อมานะคะทุกคนก็คือผงขมิ้นค่ะทุกคนค่ะผงขมิ้นนะมันจะช่วยเผยผิวให้กระจ่างใสและก็เนียนนุ่มนะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนเอ่อมันช่วยแบบว่าลดลดเรียกแหละลดผื่นได้ดีมากๆและลดสิวด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะว่าทำยังไง แป๊บนะ ค่ะก่อนอื่นนะก่อนอื่นเพิ่งจะใช้เอ่อว่านหางจระเข้ก่อนนะคะเอ่อสูตรนี้ใช้หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน หนึ่งช้อนชา ส่วนตัวผงขมิ้นนี่ใช้แบบว่า ปลายปลายช้อนชานะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ก็จะแบบนี้นะ จากนั้นคนให้เข้ากัน แค่นี้เองง่ายๆผิวเราก็จะขาวใสเต่งตึงไม่หย่อนไม่คล้อยรอยตีนกาก็ไม่มีนะคะแถมกระจ่างใสนะคะทุกคนเออโอเค อ่าทีนี้เราก็ไปทำการล้างหน้าพึ่งก็ล้างหน้ามาแล้วแหละแต่พึ่งจะขอประโลมเอ่อ เรียกว่าอะไรประโลมไอ้น้ำลงที่หน้าอีกหน่อยเพราะว่าช่วงที่คุยไปเนี่ยผิวหน้ามันก็เจออากาศเจออะไรมันก็เริ่มแห้งนะ โอเคแป๊บนะคะ อืม เนี่ยตบให้หน้ามันมีความชุ่มชื้นนะ อืม จะแบบนี้ เอเมื่อหน้ามันมีความชุ่มชื้นแล้วทีเนี้ย เราก็มาบรรเลงทากันเลยก่อนอื่นขอเก็บผมแป๊บ <laughs> มา นี่นะ คนอีกรอบ สูตรนี้ง่ายค่ะทุกคน อืม แบบนี้ แบบนี้ ใช้มือดีกว่าง่าย โอเคทาหน้าเสร็จแล้วทีนี้ก็มันเหลือใช่ไหม ลงมาเลยค่ะทุกคนค่ะลงมาที่คอ ลงมาได้ค่ะ อ่าสูตรนี้ทำเอ่ออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสัก สองถึงสาม ครั้งนะ จะทำให้หน้าเรานี่เด้ง กระชับ ไม่หย่อนไม่คล้อย หน้าเนียนหน้าใส ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะค่ะ สูตรนี้อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็บอกกันด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญได้ผลแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที อาทิตย์ละสองครั้งถึงสามครั้ง ส่วนผสมก็แค่สองตัวง่ายๆนะคะ จากนั้นเมื่อมันครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าน้ำแรกก่อนนะ จากนั้นก็ล้างหน้าตามปกตินะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ